สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องนักสะสมทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็จะมีวิธีการดูเหรียญพระเศียรเอียง ในรูปแบบของทางช่องสมาคมชาแนล มานำเสนอให้ข้อมูลเพื่อนๆที่ถูกต้อง ที่สุด สำหรับวิธีการดูพระเศียรเอียง ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องก็จะ มีกำลังใจทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชม เกี่ยวกับข้อมูลเหรียญตลอดไป ครับก็มาชมนะครับวิธีการดูเหรียญพระเศียรเอียงที่ถูกต้อง จากทางช่องสมาคมชาแนลแนะนำ เหรียญพระเศียรเอียงนะครับ ถ้าจะดู ให้ถูกต้องต้อง ทำอย่างนี้นะครับ รูปวัดทิ่มลง นะครับ ก็หมุนไปด้านหลัง นี่คือพระเศียรเอียงนะครับ รูปวัดทิ่มลง หมุนไปด้านหลัง แบบนี้เรียกว่าพระเศียรเอียง ถ้าแบบนี้ นะครับถ้าแบบนี้ พระบรมรูปตรงขึ้น แล้วก็หมุนไปด้านหลัง แบบนี้ไม่ใช่พระเศียรเอียงนะครับ เป็นวัดเอียง นะครับ อาจจะตลกหน่อยนะครับไม่ใช่มุก แต่วิธีอย่างนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องสอดคล้องกับคำอธิบาย สอดคล้องกับภาพ นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น ใหม่รุ่นพระเศียรใหญ่นะครับของรัชกาลที่ 9 ชนิด 1 บาทปีพ.ศ. 2565ขออภัยครับ56นะครับ56พระเศียรเอียง นะครับ รูปวัดทิ่มลงแล้วก็หมุนไปด้านหลัง พระเศียรเอียงต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ปีพ.ศ.เดียวกัน รูปวัดทิ่มลง หมุนไปด้านหลัง อันนี้ก็เป็นพระเศียรเอียงนะครับ เหรียญหน้าเหรียญข้างหน้านะครับ เหรียญข้างหน้าจะเอียงลง นะครับเอียงลงนี้เอียงไปทางด้านขวา นะครับเหรียญด้านหลังจะเอียงขึ้น นะครับ จะเอียงขึ้น นะครับ สรุปแล้วเอียงเข้าหากัน พระเศียรเข้าหากัน นะครับ นี่คือวิธีที่ดูเหรียญพระเศียรเอียงที่ถูกต้อง นะครับ จากช่องสมาคมชาแนลให้ความรู้แนะนำไปนะครับ แล้วก็มาดูวัดเอียง นะครับ ดูพระเศียรเอียงไปแล้วก็มาดูวัดเอียง ดูวัดเอียงนะครับ ก็ พระบรมรูปตรงขึ้นแล้วก็หมุนไปด้านหลัง นะครับ นี่คือวัดเอียง นะครับ พระบรมรูปตรงขึ้นแล้วหมุนไปด้านหลังนี่คือวัดเอียง นะครับ สรุปแล้วนะครับ เหรียญพระเศียรเอียงหรือว่าเหรียญวัดเอียง ก็ข้อมูลแรกที่เกิดขึ้นจากช่องสมาคมชาแนล หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อาจจะไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไร แต่คนเรา มันก็ ต้องมีความคิดความอ่านความรู้ แตกต่างกันนะครับ อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ไม่มีเจตนาทำให้ใครเสียหาย เป็นเรื่องที่ถูกต้อง นะครับ ครับสำหรับคลิปเหรียญพระเศียรเอียงนะครับ ก็ในช่วงที่แนะนำก็ผ่านไปต่อไปก็จะเป็นช่วง ที่ แบ่งปัน นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ. 2538 39 นะครับ 32 38 39 มีพระเศียรเอียงนะครับ ช่องสมาคมชาแนลชนิด1 บาทของรัชกาลที่ 9 รุ่นเก่า นะครับ 32 38 แล้วก็ 39 แล้วก็ 40 นะครับ พระเศียรเอียงทางช่องสมาคมชาแนลของเรามียินดีแบ่งปันนะครับ ยินดีแบ่งปันถ้าใครต้องการก็ทักไลน์มานะครับ เดี๋ยวจะบอกเบอร์ไลน์ ท้ายคลิปนะครับ สำหรับ รุ่น พระเศียรใหญ่นะครับ เราก็จะมีแต่พ.ศ. 2556 นะครับ แล้วก็ร.10นะครับร.10เราก็จะมีปีพ.ศ. 2561 นะครับ เดี๋ยวจะให้ชม คลิป ต่อไปสำหรับร.10นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลืมไปนะครับ เบอร์ไลน์นะครับ 0826691762 ทักมานะครับ ถ้าสนใจเกี่ยวกับเหรียญพระเศียรเอียง นะครับ ราคาก็คุยกันหลังไมค์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ